จับอ่าจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนนะ
เย้จับของขวัญปีใหม่
นี่เหมือนฉันเลย อันนี้น้ำเหนือน้ำเหนือ
อ่ะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจะเย็น
อ่ะอ่ะอ่ะของชิกกี้
อ่า
เอา
ใครได้เบอร์อะไร
เอาเปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะชิกกี้เปิดชิกกี้มาเปิดมาดูดิ
เปิดกันเปิดกัน
มาปู่อ่านให้ฟังมาอ่านที่ปู่
เปิดกัน
ไหนไหนของชิคกี้
ดิชิกกี้
เปิดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาไหนของน้องไหนอะของน้องไหนอะ
นี่นี่ป้าเปิดให้นี่
อันนี้ สอง
สอ
เลขสี่
สอง
ง
เย้โอ้
ที่มารับรางวัลเนี่ย
ชิกกี้รับของขวัญขอบคุณครับด้วย
ว่าทิ้งเลยอ่ะ
รับของขวัญ
ขอบคุณครับ
มานี่ก่อน
ขอบคุณครับก่อน
เอามานี่ก่อน มานี่มาใกล้ๆนี่
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนเอาอุ้มมาสิอุ้มมา
ขอบคุณครับ
เย้
เออที่เหลือ
อุ้มไว้ก่อนเอา
อ่ะสามคนที่เหลือเปิด
อ้าวน้ำเหนือ
เปิดใครได้รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งน้ำเหนือ โอ้ น้ำเหนือได้รางวัลใหญ่
แต่แต่รางวัลที่หนึ่งมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดก่อน
แล้วคุณถอดหมวกทำไมเนี่ยที่สาม
ต้องเต้นต้องเต้นโชว์ใช่ไหม
ที่สาม
สามดีไซน์ขอบคุณค่ะ
ได้
เย้
โอเค
เรียงเลย
ที่สี
อาพี่สี่
ที่สี่
<laughs> น้ำม
ของดีไซน์เป็น
นต์
คุณชิกกี้ได้กล่องใหญ่เลยเอามาม้วนมาใหม่
หนึ่งสอง
หนึ่งรางวัล
<laughs> งง
อ่า
เย้ชิคกี้กล่องใหญ่สุดเล
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาคันนี้ของยายน้อย
ย อ่ามีอีกมีอีกชุดหนึ่ง
อ่ะมาป้าถือไว้มา
เอาคนละกล่องเหรอป้าเก็บก่อน
<laughs> มีอีกชุดหนึ่งมีอีกชุดหนึ่ง
ให้ป้าถือไว้ให้มาป้าถือไว้ให้
อ่ะ
เอ๊ะจับไหม
ชิคกี้ครับชิคกี้จับ
จับไม้จับไม้
ชิคกี้จับชิคกี้
จับไหม
เอาชิกกี้ไปจับใหม่ลูก
จับ จับอันนี้
นู่นไปจับใหม่ไปจับใหม่
จับใหม่เร็ว
ชิคกี้
มันแก้ไปแล้ว
เดี๋ยวนู่นไปจับไปจับอันนู้น
อย่าเพิ่งแกะ
อ่ะทิกกี้ไปจับเร็ว
ก่อนไปจับอันนู้นก่อนเร็ว
อ่ะจับจับจับหนึ่งอันจับเอาอันเดียว
จับหนึ่งอันหนึ่งอัน
จับเอาอันเดียวเนี่ยเนี่ยจับมัน
เลือกเลือกหนึ่งอัน
เอาอันเดียวอันเดียว
มับเอ๊
โอเค เอาเอาเอา
ให้พี่
จับด้วยที่เหลือให้พี่จับให้พี่จับให้พี่จับ
ให้พี่จับเอาให้พี่จับคนละอัน
เอายื่นให้พี่ด้วย
เอาพี่จับคนละอัน
เลือกให้พี่ด้วย
หมดจับ
เอ
เ
เอ
อ
อ
ออ
ไปแกะแกะ
ไปให้ป้าแกะให้
ไปแกะ
ให้ป้าแกะให้ไป
ไหนมาปาปากก้าแกะดูก่อน
ไม่เอาของพี่ไม่เอาของพี่ลูก
มันจะเอาอันนั้นให้พี่
อันนี้ของพี่นะ
มันจะเอาอันนั้นให้พี่ มันจะยื่นให้พี่แต่แรกแล้ว
ชิกกี้ได้ที่สาม
เอาลูกพี่ได้ที่สามไปไปแจก
ชิกกี้ได้สามเอาไปให้ย่า
เอ้าเจ้าของไปแจก
อ่าไหน
หนึ่งสี่
อาชิกกี้ได้ที่สาม
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ใครได้หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งอาดีไซน์ได้ที่หนึ่ง
ดีไซน์ได้หนึ่ง
หนึ่งเอา
เย้ ดีไซน์ได้ที่หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ไม่ใช่ที่หนึ่ง
แกะแกะแกะ
ดีไซน์ได้เบอร์หนึ
หน่ึ่งสองสามโอเค
ง เบอร์สองใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะ
ชิกกี้เหรอ ชิกกี้เบอร์สอง ชิกกี้รับของขวัญครับ
กี้เบอร์สามไปรับของขวัญ
อ๋อ เบอร์สองก่อน
เอาชิกกี้เบอร์สาม
พี่น้ำมนต์พี่น้ำมนต์เบอร์สอง
แกะรางวัลก่
โอเค เอาไปรับของขวัญกับย่า
จิกกี้ จิกกี้มารับก่อนจิกกี้มารับก่อน
มารับของขวัญกับย่า
มารับก่อน เย้ได้อีกแล
สาม้
วได้อีกแล้วขอบคุณครับก่อน
อาจิกกี้ครับ ของชิกกี้ครับถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ารับรางวัลขอบคุณครับก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปลูก
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ชิกกี้
ถ่ายรูปนู่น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 
หนึ่งสองสามชิกกี้ยิ้มยิ้มชิกกี้
ไปแล้ว คว้างทิ้งด้วย
มาแกะ
คนสุดท้ายน้ำเหนือเย้ ปะปอถ่ายรูป
หนึ่งสอง โอเค
เย้ไปไปแกะดูกัน
ตมูติมี
แกะดู
แกะเลยแกะทีละอันแกะทีละอัน
ไม่รู้จักด้วย
ว้า
แม่คืออะไร
กล้วยไข่สองฟอง
อุ้ย
กับเงินสองร้อ
อุ้ย โอ้
ย
โอ
อ้าวชิคกี้ก็แม้ว่ากิ้นกล้วยให้หมด
เอาแล้วข้อแม้ต้องกินกล้วยให้หมดนะใครได้กล้วยอ่ะ
แกะยังไงอะ
น้ำเหนือก็กล้วยแน่นอนเลย
กล้วยอยู่แล้ว
ข้อแม้ต้องกินกล้วยให้หมด
แกะไม่ได้ กินไหม กล้วย
ไหนของพี่น้ำมนต์ได้อะไร
กล้วย
กล้วยสองลูกเงินกี่บาทเงินกี่บาท
โอ้
ให้แม่เก็บไว้
เงินกี่บาทน้ำมนต์
สองร้อย
สองร้อ
สองร้อย
ยน้ำเหนือล่ะ
สองร้อย
สองร้อยเท่ากันเอากินกล้วยให้หมดด้วยเขามีข้อแม้
โอ้
ดีไซน์ล่ะดีไซน์
กล้วยเน่า
อุ้ย ดีไซน์กี่ร้อย
สอง
เฮ้ยสาม
อุ้ย
เอ้ยดีไซน์ได้สามร้อย
พี่ตาได้ที่หนึ่งไง
แรกนึกว่าไฟแช็ก
เอ้ยอ่ะแกะอีกกล่องนึงแกะอีกกล่องนึงเลยแล้วเดี๋ยวกินกล้วยที่เหลือกินกล้วยให้หมด
เน่าอ่ะ
ต่อไปเป็นกล่องของยายจำรัด หุย น้ำเหนือได้รางวัลใหญ่เว้ยน้ำเหนือรางวัลใหญ่น้ำเหนือรางวัลที่หนึ่ง
อะไรเอออยากรู้จังเลยอ่ะ
ห้าร้อยแน่เลยน้ำเหนือ น้ำเหนือห้าร้อยแน่เลย
แกะไม่ได้เลย
ดูดูดูชิคกี้ดูชิคกี้ หุย เฮ้ยเงินอีกแล้วมีแบงค์แดงอีกแล้วชิคกี้ได้กี่ร้อย สามร้อยห้าสิบชิคกี้ได้สามร้อยห้าสิบ น้ำมนต์ได้กี่ร้อย
สามร้อย
ว้าวน้ำมนต์สามร้อยดีไซน์ยังไม่เสร็จเฮ้ยน้ำเหนือเฮ้ยนี่นี่นี่
กล่องอะไร กล่องใหญ่
โอ้น้ำเหนือได้กองใหญ่ โอ้
อุ้ย
ได้แมวมาหนึ่งตัว
โอ้
กี่ร้อยกี่ร้อย
โอ้
เออเออกี่ร้อยกี่ร้อย
เฮ้ย
นับก่อนนับก่อนกี่ร้อยกี่ร้อย
กี่ร้อยกี่ร้อย
สี่ร้อย
โอ้ รวมรวมทั้งหมดได้กี่ร้อยรวมทั้งหมด
หกร้อย
ว้าว
ห้าบานเลย
อุ้ย ดีไซน์ได้กี่ร้อย
สองวัน
เย้ตุ๊กตาด้วยแล้วก็ได้อีกกี่ร้อย
เย้
ร้านอยู่หน้า
ได้กล้วยด้วย
มีกล้วยให้กินด้วย
สามด้วย
สามร้อยเอารวมรวมรวมทั้งหมดทั้งหมด ได้กี่ร้อย
หกร้อย
เหมือนกัน
หกร้อยน้ำมนต์ได้กี่ร้อย
กล้วยโชว์คนละสองลูก
น้ำมนต์ได้กี่ร้อย
น้ำเหนือห้าร้อย
ได้
น้ำเหนือกินทั้งเปลือก
ดีไซน์กับน้ำเหนือได้หกร้อยน้ำมนต์ได้ห้าร้อยแล้วชิกกี้อ่ะ
ห้าร้อย
ที่ได้ห้าร้อยห้าสิบ
ได้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเย้ ต่อไปกินกล้วยให้หมด <laughs> ใช่กินกล้วยให้หมด
ใครกินหมด
ฮะ
ใคร
นั่นน่ะ
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
กินหมดคนที่หนึ่งสองสามมารับรางวัล
ไม่ทันแล้วไม่ทันไอ้คนนี้ละ
ไม่ต้องปอกเปลือก ยัดไปเลยไม่ต้องปอกเปลือก
เร็วทับเปลือกเลย
น้ำมันหมดแล้ว
ใครจะหมดแล้วใคร
ยังมันมีสองลูก
ทับเปลือกเลย
สองลูกยัดเข้าไปแล้วน่ะ
มันมีทั้งหมดสี่ลูก
ใจเย็นๆ
ให้ระวังติดคอด้วยนะเคี้ยวนะเคี้ยว
ให้หมดก่อน
เคี้ยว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 ระวังติดคอด้วย
กล้วยคนละสองหน่วย
<laughs> ดีไซน์ดีไซน์กินไม่ได้หรอกดีไซน์เอาสองหรือเอาสี่เอาสองหรือเอาสี่ลูก
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
สองน้ำมนต์เข้าสองน้ำมนต์เข้าสองกลืนให้หมดปากแล้วอ้าปากให้ดูเร็วใครหมดก่อนสองคนพี่น้อง
สู้สู้
<laughs> สองคนพี่น้อง
สู้ตาย
กลืนกลืนให้หมดปากแล้วอ้าปากให้ดู
เออ
อันนี้ลูกที่เท่าไหร่
สาม
เฮ้ยน้ำเหนือหมดก่อน
อ้วนสู้สู้
ได้ทุกคนแหละ
น้ำเหนือหมดคนแรกน้ำมนต์หมดคนสอง
เอาชิกกี้
เย้ไปรับรางวัลเพิ่ม
ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่ง
ชิกกี้กินกล้วยแล้ว
พี่กี้อยู่กับ
เย้ได้อีกแล
ใครได้ที่สอง
้ว <laughs> ชิกกี้ ชิกกี้ยังไม่ได้กินเลยฮะ
ไม่กินเลยอ่ะ
ชิกกี้ยังไม่ได้กินกล้วยเลยอ่ะชิกกี้ไม่ได้ตังค์แล้วชิกกี้อ่ะ <laughs> เย้โหรวยอีกแล้วนะคะเด็กๆรวย
ต่อไป อะไรดี
เป็นเด็กจริงๆเลย
อยากเป็นเด็กบ้างจัง
เกมเป่ายิงฉุบไหมเป็น
อยากอยากเป็นเด็กบ้างจัง